งานแรกเลยนะ6 ชั่วโมง ตื่นเต้น <laughs> ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจทำงาน6 ชั่วโมงได้เกือบพันอุ้ยดีใจ สวัสดีค่ะ ชื่อสุขใจนามสกุลสะเดานะคะ ชื่อเล่นชื่ออ้วนค่ะ อายุ 48 ปีค่ะทำงานที่ Bluuu ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นแม่บ้านโรงแรมค่ะ 20 กว่าปีได้ค่ะ ก็มาได้อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทค่ะ ทำงานที่ Bluuu เดือนแรกทำได้ 2 สัปดาห์ค่ะ รายได้อยู่ประมาณ 12,000 จากที่เคยเงินเดือน 40,000 หรือ 12,000 เอาความรู้สึกจริงๆเหรอคะ รู้สึกสบายใจ เราได้นอนเต็มที่ เรามีเวลาทำกับข้าว เรามีเวลาดูแลลูก มีเวลาดูแลครอบครัว ไปไหนก็ได้ไปโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนใบลา นี่คือสิ่งที่ชอบที่สุดเลยค่ะ รุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ที่บริษัทเนี้ยค่ะ เขาแนะนำให้มาทำงาน ก็เลยมาทำกับเขา ก่อนจะมาทำงานคิดว่าจะทำได้ไหม จะเดินทางได้ไหม จะไปถูกไหม เราจะไปเจอคนยังไงแบบไหน เราจะไปทำถูกใจเขาไหม อะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็คือคิดเยอะค่ะ โอ้เตรียมของเลย เตรียมอะไรมั่ง ไอ้นั่นก็จะไม่พอใช้ นี่ก็จะไม่พอใช้ จัดเต็ม คนไปเยอะมากเลยอ่ะ พอไปถึงจริง มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ขนกลับ เริ่มงาน2งาน3เริ่มดึงออกทีละหน่อย ไม่จำเป็นต้องอีลุงตุงนางอะไรมากมาย กระเป๋าใบเดียวแล้วก็กระเป๋าของ Bluuu ที่ให้มาเลิศ อย่างมา Bluuu อ่ะพี่ว่ารู้สึกว่าบริษัทนี้ไม่ด้อยค่าแม่บ้าน ที่สัมภาษณ์กับคุณปอ คุณปอก็พูดจาแบบนุ่มนวลเพราะไม่ด้อยค่าไม่อะไรรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่แม่บ้าน รู้สึกโอเคกับ Bluuu งานที่เราไปทำนี่นะคะ ที่เจอลูกค้าที่แบบว่าอาจจะคาดหวังสูง แล้วเราทำให้เขาได้ไม่ถึงตรงนั้น แม่บ้านทุกคนต้องเจอหมดค่ะ ต้องเจอแล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมรับกับลูกค้าแบบนั้น เราต้องผ่านให้ได้ค่ะ งานนี้ได้เงินดีจริงค่ะ ได้เยอะจริงค่ะ แต่เราก็ต้องแลกกับแรงของเรานะคะ มันต้องร้อน มันต้องเหนื่อยกับการขนย้ายข้าวของที่เราจะต้องเตรียมไปทำงาน เหนื่อยกับการเดินทาง แต่เราก็ต้องสู้นะคะ ไม่มีงานไหนที่จะได้มาฟรีๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณบริษัท Bluuu ค่ะ ที่ให้โอกาสแม่บ้าน ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้โอกาสคนที่ไม่มีโอกาสค่ะ ทักไลน์หาแอดมินได้เลยค่ะ ทุกอย่างฟรีค่ะ ฟรีจริงๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย